ไปพูดคุยกับคุณสตังค์ในเรื่องโชคดีที่มีเพื่อนที่ดีค่ะ ตอนนี้นะคะคุณสตังค์อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณสตังค์
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมแล้วก็ผู้ฟังทุกคนด้วยนะคะ ก็ ก็อยากจะขอแทนว่าพี่แล้วกันเนาะเพราะว่าอยู่ปีสี่แล้วเนาะ
ได้ค่ะ
ก็ วันนี้ก็อยากจะมาเล่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ เกี่ยวกับ รั้วมหาลัยของมทรรัตนโกสินทร์ที่ว่าเออเราได้อยู่ที่นี่มาสี่ปีแล้วเนาะก็ มาพูดในเกี่ยวกับเรื่อง art ของพี่ อยากจะแบ่งเป็นสอง part เออ ถ้าเรื่องอะ part แรกก่อนเลยก็คือเพื่อนในสาขา
ภายในสาขาเอ่อคุณสตังค์เรียนเอ่อคณะไหนแล้วก็สาขาไหนคะ
เรียน คณะบริหารธุรกิจค่ะสาขาบัญชีค่ะ
อ่าค่ะเรื่องราวเป็นยังไงคะ
ค่ะก็เข้ามาเริ่มแรกเลยคือบอกตรงๆว่า เออเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยเข้าหาใครก่อนเป็นคนที่แบบชอบเข้าให้คนอื่นเข้าหาเราก่อนแล้วเรา ก็รู้สึกว่าตอนแรกคิดว่าแบบเออเราจะแบบมีมีเพื่อน เราก็ เป็นคนยึดติดกับเพื่อนเดิมๆอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่เข้ามาที่เนี่ยเราไม่ได้มีเพื่อนเข้ามาเลยเออแล้วก็พอวันแรกประถมนิเทศก็รู้สึกว่า ไม่เนี่ยแหละเออแบบมีเพื่อนคุยกันมาตลอดอะไรเงี้ยคือคนนึงที่แบบว่าคุยในแชทมาตลอดเพราะด้วยความที่ว่ารุ่นของพี่เป็นรุ่นเออกึ่งโควิดอยู่
อ๋อ
ในช่วงปลายๆโควิดอะไรอย่างเงี้ยก็พอมาถึงนี่ก็เข้ามาก็เจอเพื่อนคนนึงที่คุยกันมาตลอดแล้วก็ เออแล้วก็ได้รู้จักกับเพื่อนอีกคนนึงที่เป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อน แล้วก็ เพราะว่าเออเพื่อนที่เรารู้จัก เขาไม่ได้อยู่ห้องเดียวกับเราเพราะว่าสาขาพี่อะแบ่งเป็น สองห้องเออ แล้วเพื่อนของเพื่อนอะก็อยู่ห้องเดียวกับเราคือห้องสองอะไรอย่างงี้ก็ รู้จักกันแล้วก็ความที่อะไรก็เหมือนแบบ เออการทำความรู้จักกันแค่ตรงนั้นอะแล้วพอเปิดเทอม ก็ได้เปิดแรกแล้ว เราก็ได้เรียนวิชาหลักเลยเจอวิชา หนักกับเพื่อนที่แบบว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนเนาะเออนั่งกับเพื่อนแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออเราก็คบกันอยู่แค่นั้นแหละอืมก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะด้วยความที่ว่าเราก็แบบว่า ค่ะแล้วก็ยังไม่มีใครเข้าหาเราอะไรอย่างงี้พอจุดพีคที่มีเพื่อนเพิ่มคือช่วง เออวันแรกของ วันแรกของเปิดเทอมช่วงบ่ายที่มีเรียนก็รู้สึกว่าเหมือนแบบเราอะหันไปหาเพื่อนคนหนึ่งที่นั่งอยู่ห้อง แล้วก็แบบทักเพื่อนเลยว่าแบบเอ้ย อยู่ห้องนี้ เป็นรุ่นพี่หรือเปล่าอะไร ที่มัน
อืม
คือแล้วก็เหมือนแบบ เออให้เราได้แบบงงที่แบบถ้าทักว่าแบบว่าเฮ้ยอยู่ห้องนี้เหรอ หรือเป็นพี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกว่าเอออยู่ห้องนี้มาตั้งแต่ชักแต่เราไม่ได้สังเกตเองแบบสังเกตที่อะไรอย่างงี้ด้วยความที่ว่าคุยแล้วแบบจริต คุยก็จริตถูกคออะไรอย่างงี้ก็เลยทำให้แบบมากวนเดียวกัน จากสองก็กลายเป็นห้าคนอะไรอย่างงี้
อ๋อ
แล้วก็แบบ เวลา ค่ะเวลาแบบมีกิจกรรมของสาขาอะไรเงี้ยอาจารย์เขาแบบ เขาก็จะเหมือนพี่แบบว่า ทำกิจกรรมอะไรอย่างงี้เขาก็จะแบบว่าพี่คอยบอกพี่คอยแบบว่าพี่มาเป็นแกนนำอะไรเงี้ยซึ่งแบบ กลุ่มในห้องมันก็ยิบย่อยอะไรเงี้ยแต่พอแบบ พอพอเขาเรียนกันไปแบบเทอมเพิ่มสองเองก็ กลุ่มมันก็แบบว่ามันไม่ใช่กลุ่มยิบย่อยแล้วมันเป็นกลุ่มที่แบบ ในห้องประมาณสามสิบ ไอ้ก็ประมาณ ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย อืมแล้วก็แบบว่า เราด้วยความที่ว่าเออตอนแรกอะ พี่ก็แบบอืมมีแค่ห้าคนอะไรอย่างงี้แต่ด้วยความที่ว่า เพื่อนที่แบบทำงานเกี่ยวกี้อะไรเงี้ย เออก็จะอยู่อีกกวนนึงอะไรอย่างงี้
อืม
เวลามีงานอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าพี่ก็แบบมีขาดเรียนบ้างตามด้านอะไรเงี้ยเอออันที่เพื่อนอีกกวนหนึ่งอ่ะ คือแบบว่าเป็นแก๊งที่แบบ เรียนเรียนเรียนพอแบบเรียนเก่งหรืออะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่ว่า เพื่อนงานเป็นงานองค์การด้วยกันอะไรเงี้ยเออก็แบบมาสนิทกันอีกทีนึง
อืม
แล้วทำให้แก๊งเพื่อน อีกวันหนึ่งมาสนิทกับ แก๊งพี่อะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบว่าคอยช่วยกันตลอดเวลาแบบมีงานกลุ่มอะไรเงี้ยเออบางทีอาจารย์แบบงานที่มันเป็นแบบว่าชิ้นใหญ่ๆแบบพวกรายงานที่มันแบบว่า ต้องทำอยู่อะไรอะอาจารย์เขาก็จะให้จับแบบสิบคนอะไรเงี้ยพี่ก็จะกับสิบนี้ตลอดอะไรอย่างงี้อืม
อืม
แล้วก็พี่รู้สึกว่าแบบ
กลุ่มนี้คอย เสริมกันใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมแล้วก็การเรียนด้วยก็จะพากันไปด้วยกัน
ใช่
อืม
ว่าตอนแรกอะพี่ก็แบบกังวลนะว่าแบบว่าเออพี่เป็นคนที่เรียนไม่เก่งกับพี่อะไม่ได้เรียนสายนี้ด้วยรู้สึกว่า เราจะไหวไหมเราจะรอดไหมกับการมาเรียนสายบัญชีอะไรเงี้ย เออแต่พอแบบเราเจอเพื่อนดีอะพี่ก็รู้สึกว่าเขาแบบว่าเขาก็ไม่ได้ทิ้งเราถึงเราจะแบบว่าขาดหายบ้างอะไรเงี้ยแต่เพื่อนก็คอยแบบบอกว่ามีงานนี้นะงานกลุ่มเพื่อนพี่ก็จะดึงพี่ไปด้วยตลอดอะไรเงี้ยเพราะว่าอยู่กวนเดียวกันแล้วอะไรอย่างงี้ก็คอยพากันเรียนอะไรเงี้ยเวลาใกล้สอบก็ช่วยกันติวแบบนัดกันติวกันอะไรอย่างงี้ตลอดเลยแบบว่าพี่รู้สึกว่าแบบ ไม่เคยทิ้งกัน ไม่ใช่แค่แบบเพื่อน ในแก๊งพี่นะคือทั้งห้องที่รู้สึกว่าแบบเวลามีอะไรก็เหมือนแบบแก๊งพี่ก็จะเน้นกิจกรรมอีกแก๊งหนึ่งก็จะแบบว่าเน้นแบบ เรียนอะไรอย่างงี้เวลามีงานอะไรเงี้ยก็จะถามแก๊งนี้เวลาแบบมีอะไรก็ถามแก๊งนี้นะว่าแบบเออสอบอะไรบ้างอะไรอย่างงี้กันบ้างก็ถามเพื่อนในห้องเพื่อนก็คอย ตลอดคือแบบ ไม่มีกักกันเลยอะไรเงี้ย
อืม
คือแบบ โชคดีมากที่แบบเจอเพื่อนที่แบบว่า อยู่ด้วยกันมาแล้วแบบมันแบบมันมันอาจจะมีทะเลาะกันบ้างแต่คือเราก็ไม่เคยทิ้งกันเราก็แบบว่าอยู่ด้วยกันมาตลอดอืม
อ๋อ
ใช่
พากันไปในทิศทางที่ดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือแบบพวกพี่ก็คือเรียนแบบว่าแบบไม่ติดเอกกันเลย
โอ้
ใช่แบบจะเกรดเยอะมากใช่แต่ก็แบบเกรดก็คือแบบไม่ติดเอฟไม่ตกอะไรอย่างนี้
ค่ะแล้วก่อนหน้านี้ที่พี่จะเข้ามาเรียนที่มอเนี้ยค่ะเป็นเรื่องเพื่อนที่กังวลมากๆเลยไหมคะเพราะว่าพี่เคยบอกว่าพี่ไม่กล้าเข้าไปทักใครประหนึ่งแบบ introvert เลยอะค่ะ ก็เลยกลัวในเรื่องราวของเพื่อนใช่ไหม
ใช่พี่กลัวเพราะว่าพี่แบบที่แบบว่าทำสนิทคือคน introvert ระดับหนึ่งมากๆแต่ถ้าแบบสนิทแล้วก็คือจะเป็น extrovert เลยอย่างนี้
อ๋อในกลุ่มเพื่อนของพี่อะค่ะทั้งในห้องเรียนอะเอ่อบางคนในห้องเรียนก็อยู่ในองค์การผู้นำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะด้วย
อ๋อ
เออสนิทกัน
ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นกลุ่มที่ทั้งเรียนด้วยแล้วก็กิจกรรมเด่นด้วยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าด้วยความที่ว่าแบบเราทำผู้นำเราก็แบบว่า เราพอเวลามีงานที่เกี่ยวกับผู้นำนักศึกษาองค์การเนาะก็เออจะเป็นเซตนี้ที่หายไปก็ประมาณแค่สามคนสามสี่คนที่หายไปอาจารย์เขาก็จะรู้ว่าแบบเออเราทำผู้นำเราทำองค์การอะไรอย่างนี้
อ่า อาจารย์คุณหน้าอาจารย์จำได้ แล้ว
ใช่เพราะแบบเวลาอาจารย์เขารวมก็จะเห็นหน้าที่ก่อน
แล้วมี moment ไหนที่รู้สึกว่าประทับใจมากๆกับเรื่องเพื่อนไหมคะแบบว่า อะไรก็ได้ที่เป็นกิจกรรมหรือว่าการเรียนก็ได้ค่ะที่ประทับใจมากๆแบบว่าทำให้เรารู้สึกโชคดีเลยที่มีเพื่อนกลุ่มนี้คอย support
อืมถ้าเป็นกิจกรรมพี่รู้สึกว่าน่าจะเป็น ช่วง ช่วงแรกๆเลยเพราะว่าด้วยความที่ว่า เรื่องของพี่อะช่วงปีหนึ่งอะมันประกวดดาวเดือนของคณะมันยังมี การแสดงความสามารถพิเศษของดาวเดือน ของควีนอยู่ซึ่งเขาให้พี่อะรู้สึกว่าเพื่อนในห้องทุกคนร่วมมือร่วมใจกันมาก แบบไม่ทิ้งกันแบบนัดมาซ้อมก็มาซ้อมนะช่วยกันคอย ด้วยความที่ว่าเราปีหนึ่งเรายังไม่มีเงินเก็บของห้องเลยอะเพื่อนก็แบบว่าเออ
อืม
คอยเก็บนะเก็บเท่านี้นะอะไรอย่างงี้นะอะไรอย่างงี้มันก็เป็นจุดจุดที่ทำให้เราสนิทกันไว้ในช่วงนั้นเหมือนกันก็รู้สึกว่าแบบ เออ แบบเอา มาเจอเพื่อนอย่างนี้หรือ เออเพื่อนแบบนี้อะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่ามันก็ happy จนแบบว่า พากันเรียนผ่านแบบปีสี่ได้เพราะว่าในกลุ่มก็แบบว่าไม่ได้ <clears throat> อ่าเราไม่ได้เรียนแบบจาก เออพากันเรียนพากันแบบว่ามาถึงปีสี่แล้วคือแบบเทอมหน้าก็คือแบบจะไปฝึกงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็รอดเอฟทุกครั้งเลย เผลอๆการเรียนพี่ดีด้วยใช่ไหม
รอดเลย นั่นแหละนะคะ
การเรียนของกลุ่มพี่อะค่ะแบบว่า น่าจะไปในทิศทางที่ดีเลยใช่ไหมคะเพราะว่า
จ้า
เรียนน่าจะเรียนเก่งกันน่าดู
ถือว่าอยู่กลางๆแล้วกันเรา
อาอยู่กลางๆอ่าแล้วอย่างนี้มีเอ่อคำแนะนำหรือว่า เวลาที่แบบในกลุ่มมีปัญหากันที่พี่สตังค์เคยเอ่อเกริ่นมาค่ะอาจจะมีทะเลาะกันบ้างเล็กน้อยอ่ามีอ่าแนวทางที่จะทำให้ก้าวผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันไหมคะแบบว่าพวกพี่แก้ไขกันยังไง
คือตอนนั้นอะพวกพี่อะเป็นคนที่พี่บอกตรงๆว่านิสัยส่วนตัวพี่พี่เป็นคนที่ แบบ ปัญหาไอ้เวิร์กงเลยคือพี่อะมีปัญหาพอสมควร
อ่า
แล้วคือแบบนะก็คือทะเลาะกันในกลุ่มคนนึงเนี่ยแหละเรื่องปัญหาทำงานอะไรเอง แต่ความที่ว่า ที่ถ้าเขา รู้ว่าเขาผิดเขารู้ว่า สิ่งที่เขาทำไม่ถูกต้องแล้วเขากล้าที่จะเข้าหาเรา เออพี่โอเคที่จะแบบ อ่ะเรามาเริ่มต้นกันใหม่คือตอนนั้นทะเลาะกันหนักมากแล้วแบบเพื่อนคนเนี้ยก็ ก็ทักหาพี่เออแล้วก็ขอโทษพี่พี่ก็เลยบอกว่าเออมีอะไรมาคุยกันตอนหน้าเนอะ คุยกันอะไรอย่างนี้ก็เหมือนพอเรียนเสร็จก็จับ แก๊งกันจับกลุ่มกันนั่งคุยหน้าห้องแล้วแบบเรามาเคลียร์ปัญหาทุกอย่างที่รู้สึกว่าเวลาเราทะเลาะกันด้วยความที่ว่าเราเป็นเพื่อนอะเราคบกันมา พี่รู้สึกว่าควรที่จะแบบมีอะไรเราพูด เพื่อที่จะให้คนนี้เขาแก้แต่แบบ ถ้าเราไม่พูดเราปล่อยเฉยไปอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราแบบไม่ถูกใจกันทำให้เราขัดแล้วมันก็ เราสองฝ่ายอะไรเงี้ย พูดกันปรับความเข้าใจกันเลยดีกว่ามันก็
อืม ค่ะ
ใช่
ค่ะแปลว่า จากที่หนูได้ฟังมานะคะเรื่องราวในวันนี้ของพี่คือพี่ประทับใจมากเรื่องเพื่อนๆเพราะว่าก่อนหน้าที่จะเข้ามาในมหาวิทยาลัยเนี้ยก็มีความกังวลเล็กน้อยกับเรื่องเพื่อนแล้วก็สังคมที่จะเข้ามา จนพี่มาเจอเอ่อเพื่อนๆในห้องแล้วก็เพื่อนๆในกลุ่มที่เขามีการ support กันที่ดีแล้วถึงแม้จะทะเลาะกันเราก็มีการเปิดใจคุยกันแล้วก็ตักเตือนกันในเรื่องที่ผิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่อ่าถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เราคิดว่าน้องๆหลายๆคนก็น่าจะคิดมากเรื่องนี้เหมือนกันก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยเพราะว่าสังคมก็เป็นตัวที่จะ ตัดสินเราไปพาเราไปในทางอื่นๆได้นะคะเอ่อพี่สตังค์มีอะไรอยากจะฝากเอ่อถึงคนที่กังวลในเรื่องเดียวกันกับพี่ไหมคะ
อืมก็อยากจะบอกว่า เออคำว่าเพื่อนที่รู้สึกว่ามีเพื่อนที่ดีนั้นโชคดีนะ เอ้ยคำพูดสวยเวอร์สวยจังแต่พี่รู้สึกว่าถ้าเราจริง ใจต่อกัน แล้วเราว่าแบบไม่ถึงหน้ากากเข้าหากันอะไรเงี้ยทุกมีอะไรคนก็พูดตรงๆอะไรเงี้ยพูดตรงๆโดยการรักใจกันโดยการที่แบบเราแบบ เอ้ยเราพี่เปิดใจกับเขานะอะไรเงี้ยทุกคนก็สามารถมีเพื่อนที่ดีคอยสอนเราได้เช่นอืม ใช่ไม่ต้องกังวลถ้าแบบว่า บางทีเข้ามาเราอาจจะกังวลมากแต่พอสุดท้ายแล้วอะยังไงอะเราก็ต้องมีเพื่อน ที่คอยอยู่ข้างเราคอยเรียนไปจนจบอยู่แล้วอะไรเงี้ยอืมก็อยากให้แบบว่าเปิดใจลองเปิดใจลองที่จะกล้าที่จะเข้าไปหาใครจะ เราลองมองแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเข้ากับเราได้นะเออ
อืม
ก็ลองเลย
ใช่ลองกล้าที่จะเริ่มทักเขาก่อนเลยก็เหมือนที่เขาบอกว่าคนศีลเสมอเดียวกันก็จะอยู่ด้วยกันได้โอเคค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่สตางค์มากๆเลยนะคะที่เข้ามาแบ่งปันเรื่องราวดีๆค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ